สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นจีนเช้าบ่ายนะคะวันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ก่อนคำนวณค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่เก้ามิถุนายนก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ เก้ามิถุนายนนะคะจะให้เด่นรอบเช้านะคะเจ็ดและหกเด่นรอบบ่ายห้าและสี่นะคะพี่น้องคะ รอบเช้ามา สอง ห้า สองนะคะพี่น้องล่างเจ็ด สี่นะคะเข้าคู่เจ็ด สี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะเจ็ด สี่ใจเป็นคู่เด่นด้วยนะคะเจ็ด สี่นะคะ ห้า สองมาเข้าของด้านล่างนะคะพี่น้องถ้าวิ่งรูดก็น่าจะได้นะคะวิ่งรูดสี่ตัวก็น่าจะได้เจ็ดกับ ห้ากับสี่เนาะพี่น้องเนาะรอบบ่ายนะคะจะให้เด่นห้าและสี่บนมาศูนย์ ห้า แปด ล่างหก แปดนะคะคู่ห้า แปดใจไม่ได้จับให้นะคะจับแต่ห้า เก้ากับห้า เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ล่างหก แปดนะคะหก แปดมาเข้าของรอบเช้านะคะ น่าเสียดายเนาะพี่น้องเนาะสถิติก็มีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ มาต่อวันที่สิบมิถุนายนนะคะ สิบมิถุนายนนะคะใจก็จะเอาผลการออกรางวัลเก้ามิถุนายนมาคำนวณเหมือนเดิมนะคะ แต่ใจไม่ได้คำนวณให้ดูนะคะพี่น้องคะ มาดูตัวเด่นเลยแล้วกันนะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่เก้าและแปดนะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องคะเก้าค่ะ เก้า ห้าค่ะ เก้า หก เก้า แปด เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สองค่ะ แปดนะคะแปด เจ็ดค่ะ แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แปด สามนะคะ เด่นรอบบ่ายนะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่หกและห้าค่ะพี่น้อง จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะหกนะคะหก สามค่ะ หก สอง หก แปด หกเก้า หกเจ็ด หกหนึ่งค่ะ ห้านะคะห้าเก้าค่ะ ห้าแปด ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเจ็ดนะคะ จับคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องคะ เก้านะคะเก้าห้าค่ะ เก้าหกค่ะ เก้าแปด แปดนะคะพี่น้องคะแปดหกค่ะ แปดห้า หกนะคะหกแปดค่ะ หกเก้า หกเจ็ด ห้านะคะห้าเก้าค่ะ ห้าแปด ห้าหกนะคะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะสำหรับ หวยหุ้นจีนเช้าบ่ายวันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะที่ชอบวิ่งลูดนะคะตัวเลขสี่ตัวนี้นะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายเนาะค่ะพี่น้องคะเก้า แปดกับหกห้านะคะ ค่ะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นะคะถ้าไม่ชอบก็จับใหม่ได้เลยนะคะพี่น้อง แล้วแต่มักเนาะค่ะพี่น้องคะชอบตัวไหนก็เลือกได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะพี่น้องคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ